สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆทำกระดาษเกล็ดหิมะกันนะคะ ส่วนอุปกรณ์และวิธีทำเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย วันนี้นะคะอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็จะมีกระดาษ A4 นะคะสีขาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีอื่นก็ใช้ได้นะคะกรรไกรแล้วก็ดินสอ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราพับกระดาษ A4 นะคะแบบนี้ก่อน พับตรงนี้ให้พอดีกันนะคะ แล้วก็กรีด นะคะ แล้วก็ทำการ ตัดนะคะ ตรงนี้ออก เสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาแบ่งกระดาษเป็น 6 ส่วนกันนะคะ วิธีการก็คือพับมุมนี้นะคะ มุมนี้นะ ไปหามุมนี้นะคะ โดยการแบ่งเป็นการแบ่งครึ่ง กรีดให้เรียบนะคะ มาร์กจุดไว้ก่อนนะคะ นี้จุดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พับนี่นะคะ ด้านนี้นะ ด้านนี้นะ ขึ้นไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ตรงพอดีจุดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ขึ้นแล้ว กรีดแค่ตรงนี้พอ นะคะ พอด้านนี้แล้วเราก็ทำการมาร์กจุดไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านนี้ ต่อไปด้านนี้นะคะ ขวามือนี้ พับมาหาตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ กรีดตรงนี้ให้เป็นรอย เอาออก แล้วก็ มาร์กจุดนะคะ หลังจากนั้นเราพับอันนี้นะคะ ไปหาตรงนี้ โดยให้ตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็กรีดให้เรียบ นะคะ แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้าน พับอันนี้นะคะ มาตรงนี้ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พับครึ่ง จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราตัดตรงนี้ออก เราจะเอาด้านนี้นะคะ ด้านที่มันเรียบอันเนี้ยอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วเราก็มาลงมือวาดรูปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูลายกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำลายอะไรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลากมาแบบนี้นะคะ ได้ลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคลี่ออกกันดูว่าจะได้เป็นลายอะไรนะคะ
ได้แล้วครึ่งหนึ่ง
ออกมาแล้วนะคะ ได้มาเป็นลายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดัดให้สวยงามก่อนเสร็จแล้วนะคะ กระดาษรูปเกล็ดหิมะของเรา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเอาไปลองทำดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ